วัสดีค่ะ หมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง โรงเรียนในฝันค่ะ ของมาริอันดูบุกนะคะ เรื่องและภาพ แปลโดยรตีลดาประพันธ์การนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ดูนะ นี่คือปอมนะคะ ของนานีบุ๊กคิดดี้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท เล่มใหญ่เล่มโตมากเนาะ นี่เต็มหน้าจอไปหมดเลย ค่ะ ก็ เดี๋ยวนะ เอาอย่างนี้ก่อนนะ นี่ก็คือ ต้องใหญ่จริงอ่ะโหเต็มหน้าจอจริง อันนี้ก็ปอมเนาะ แล้วก็แม่ของเขา ปอมเนี่ยอยากจะไป อยากปีหน้าจะเข้าโรงเรียนอนุบาลไง ก็ต้องไปดูว่าที่โรงเรียนเขาทำอะไรกันบ้างอะค่ะ ก็ทีนี้ก็มีคนเนี่ยจะไปโรงเรียนเต็มไปหมดเลยนะ <coughs> ก็คือเดี๋ยวเอาหน้าหน้านี้ดีกว่านะ ก็คือเนี่ยในภาพคือหนังสือที่มันใหญ่เนี่ยเนาะ คือมันจะมีตัว ตัว ต่างสัตว์ต่างๆเยอะมากเลย ก็จะคือจะเป็นพวกเด็กอะนะ เป็นตัวแทนของเด็ก แล้วก็จะมีกิจกรรมให้ดู แต่ละตัวก็จะทำกิจกรรมไม่เหมือนกัน เด็กๆก็สามารถที่จะไล่ดูไปทีละตัวทีละตัวลูกเราเนี่ยก็จะ ดูนิทานอย่างมีความสุข ใช้คำว่าดูนะ เขาจะดูรายละเอียดแต่ละภาพแต่ละหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปช้าๆ ไปช้าๆ คือแบบหน้านึงเนี่ยมีตัวอักษรไม่เยอะนะ แต่อ่านนานมากก็คือเด็กเขาจะดูไปเรื่อยๆเนาะ ก็สนุกดีมากเลยนะ ปอมมาที่โรงเรียนแรกก็เป็นโรงเรียนของหนูนะคะ ก็มีพวกหนูเนาะ สร้างโรงเรียนก็จะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ย เด็กๆก็จะตื่นเต้นมากเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนี่โรงเรียนกระต่ายนะคะ ค่ะ ก็ มีแบบว่ามีเอ่อที่หมอโอชอบในภาพนี้ก็คือส้วม <laughs> ส้วมกระต่ายตลก ค่ะ โรงเรียนของคุณกบนะคะ โรงเรียนของเจ้าจิ้งจอกนะคะ นี่เป็นนักออกกำลังกายเลยนะคะ ค่ะ โรงเรียนของหมีน้อยค่ะ ก็มาตอนพักกลางวันพอดีเลย นะ เขาจะมีช่วงเวลาต่างๆกันด้วยอะนะคะ อู้เปิดไม่ไป มันเป็นกระดาษบางๆ กระดาษอ่อนนะ นี่โรงเรียนของสล็อต สล็อตก็ชอบนอนใช่ไหม โรงเรียนก็นอนกลางวันกันค่ะ อันนี้ก็ โรงเรียนของกระรอกนะคะ แล้วก็ อะไรอีกอะ เออ ก็หมาป่าน้อยก็เล่านิทาน เนี่ยไปจนยันจบเลยนะ แล้วตอนจบใช่ไหม พอปอมกลับมาที่บ้านแม่ก็มาถามไงว่าเออเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อยซิที่โรงเรียนทำอะไร ปอมก็แบบเออมีเรื่องเล่าให้แม่ฟังเต็มเลย น่ารักมากนะ ค่ะ ก็ตอนจบก็ยังมีโรงเรียนในฝันให้เด็กๆวาดรูปด้วยนะ อันนี้ลูกหมอโอยังไม่ได้วาดนะค่ะ เพราะว่า คือเวลาจะหยิบนิทานเล่มนี้มาคือเล่มมันใหญ่ใช่ไหมก็ต้องเป็นแบบโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะค่ะ นี่จะเอามารีวิวหมอโอก็ขี้เกียจนะมันต้องถือแยกมาไม่สามารถใส่มาในกระเป๋าได้เพราะว่าเล่มมันใหญ่เกินนะคะแต่มันก็ดีนะคือเด็กก็ดูเขาจะดูได้กว้างขวางมากเลยนะอ่านของคำนำจากสำนักพิมพ์นิดนึงนะคะโรงเรียนในฝันเป็นเรื่องราวของปอมเด็กน้อยที่ตามเพื่อนสัตว์ต่างๆไปเยี่ยมชมโรงเรียนก่อนที่จะได้เข้าโรงเรียนโรงเรียนอนุบาลในปีต่อไป เด็กๆจะได้เห็นว่าปอมไปทำอะไรที่โรงเรียนไหนบ้างขณะเดียวกันเด็กๆจะได้ติดตามเรื่องราวอื่นๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนั้นๆที่ปอมไปเยี่ยมชมด้วยเมื่อเปิดหนังสือแต่ละหน้าเด็กๆจะได้สนุกกับเรื่องราวที่แตกต่างกันไปในแต่ละโรงเรียนเด็กๆจะเห็นว่าสัตว์แต่ละชนิดได้เรียนรู้ตามธรรมชาติและความสามารถเฉพาะตัวแต่ก็จะได้รับการกระตุ้นให้ลองทำสิ่งใหม่ๆนอกเหนือความสามารถด้วยโรงเรียนที่เข้าใจความแตกต่างและจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมเช่นนี้จึงกลายเป็นที่มาของชื่อหนังสือโรงเรียนในฝันนั่นเองเมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วคุณพ่อคุณแม่อาจชักชวนให้เด็กๆเล่าเรื่องราวอื่นๆที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเพื่อกระตุ้นให้เด็กรู้จักการสังเกตสร้างเสริมจินตนาการและฝึกทักษะทางภาษาในการเล่าเรื่องราวซึ่งเกี่ยวข้องกับการคิด ทักษะการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลและการคิดอย่างเป็นลำดับเรื่องราวอีกด้วย ความฉลาดด้านมิติสัมพันธ์หมายถึงความสามารถในการมองเห็นภาพรู้จักเชื่อมโยงสิ่งที่เห็นและถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวได้ ก็ เรื่องนี้จำได้ไหมหมอโอเคยอ่านเรื่องใหญ่ๆแบบนี้แล้วเรื่องบ้านฉันบ้านเธออันนั้นก็เป็นเรื่องของความฉลาดทางมิติสัมพันธ์เหมือนกันนะคะก็ตอนนั้นสั่งซื้อมานี่แหละสองเล่มนี่แหละ ใหญ่มากค่ะ โอเคอ่าชวนคุยโดยนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์นะคะ หากไปโรงเรียนอนุบาลแล้วได้พบความหลากหลายของสรรพสิ่งดังที่ปอมได้พบเห็นตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้คงจะดีไม่น้อยอาจเป็นการดีกว่าหากอ่านหนังสือให้จบเล่ให้จบก่อนที่จะมาอ่านคำนิยมปอมอยากไปโรงเรียนเธอได้ไปเยี่ยมโรงเรียนของสรรพสัตว์ชนิดต่างๆตั้งแต่เช้าถึงเย็นลำพังสัตว์มีหลายชนิดลูกสัตว์แต่ละชนิดจำนวนมากมายไปรวมตัวกันที่โรงเรียนก็น่าสนุกและเจี๊ยวจ้าวกันพอแรงอยู่แล้ว หนังสือเล่มนี้ให้รายละเอียดของสถานที่ตั้งและส่วนประกอบของ มันมีเสียงรบกวนขอโทษนะ หนังสือเล่มนี้ให้รายละเอียดของสถานที่ตั้งและส่วนประกอบของโรงเรียนสำหรับสัตว์ชนิดต่างๆได้อย่างกลมกลืนกับธรรมชาติชวนให้อดคิดไม่ได้ว่าโรงเรียนอนุบาลสำหรับเด็กๆของบ้านเราเข้าใกล้ธรรมชาติมากพอหรือยัง หากหากจากสถานที่เป็นเรื่องของกิจกรรม ถัดจากสถานที่เป็นเรื่องของกิจกรรม ลูกสัตว์แต่ละชนิดมีความถนัดและความสนใจคนละอย่าง โรงเรียนของลูกสัตว์แต่ละชนิดมีกิจกรรมตามความสนใจและความถนัดทางธรรมชาติอย่างน่าค้นหา สารที่หนังสือนิทานประกอบภาพเล่มนี้ส่งออกมาอาจจะเป็นส่วนที่ยากที่สุด แต่ก็น่าทึ่งเป็นอย่างยิ่ง หากหนูชอบซุกซน กบชอบเล่นน้ำ สล็อตชอบนอนหลับ เต่ามักทำอะไรช้าๆ โรงเรียนควรจัดการศึกษาอย่างไร ลองอ่านดูจะพบว่ากิจกรรมที่ลูกสัตว์เหล่านี้ต้องทำ มีทั้งเรื่องที่สอดคล้องและเรื่องที่ท้าทาย ไปจนถึงเรื่องที่ควรพัฒนา ลูกหมีจะกินแต่น้ำผึ้งอีกนานไหม ลูกหมาป่าจะใช้กำลังน้อยลงไหมเมื่อเป็นนักอ่านหนังสือ ลูกเม่นจะทำขนเม่นร่วงหรือเปล่า ลูกเม่นจะทำขนเม่นร่วงหล่นหรือเปล่า ดูเหมือนนี่จะเป็นหนังสือสำหรับผู้วางนโยบายการศึกษาเสียแล้ว ถัดจากกิจกรรมมาที่เรื่องเวลา ปอมเดินทางไปตามโรงเรียนของลูกสัตว์ต่างๆตั้งแต่เช้าถึงเย็น เขาไม่ได้เห็นกิจกรรมของลูกหนูในตอนเที่ยง ไม่ได้เห็นกิจกรรมของลูกสล็อตในตอนเช้า ไม่ได้เห็นกิจกรรมของลูกกบในตอนเย็น และไม่ได้เห็นกิจกรรมของลูกเต่าตอนคลานมาโรงเรียน ความแตกต่างของเวลาเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องพื้นฐานของพัฒนาการ กลายเป็นหนังสือที่เปิดช่องว่างให้คิดตามไปได้ มากมายว่าที่แท้แล้วลูกกระต่ายเรียนหนังสืออย่างเดียวหรือลูกหมาจิ้งจอกเล่นกีฬาทั้งวันหรือเปล่า ลูกหมาป่าทำอะไรในตอนเช้า แล้วลูกกระรอกทำอะไรในตอนเย็น เป็นหนังสือที่มีรูปภาพมาก รายละเอียดของรูปภาพมาก ตัวหนังสือดูคล้ายจะมีมาก แต่หากพิจารณาแล้วจะพบว่าเป็นถ้อยคำพรรณนาไม่มาก ส่วนใหญ่แล้วเป็นคำพูดของลูกสัตว์ต่างๆ คำพูดเหล่านี้เองที่สะท้อนเรื่องราวทั้งป่าตั้งแต่เช้าถึงเย็นและธรรมชาติของลูกสัตว์แต่ละประเภท พูดง่ายๆว่าหากท่านจะทดลองอ่านหนังสือนิทานประกอบภาพเล่มนี้ด้วยการอ่านเฉพาะคำพูดของลูกสัตว์ต่างๆเท่านั้น ท่านจะได้ความคิดคำนึงถึงโลกกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตไปอีกลักษณะหนึ่งเลยทีเดียว จากสถานที่และเวลากิจกรรมและวาจา สี่ประการนี้ต่างหากที่ประกอบสร้างขึ้นเป็นสิ่งที่เรียกว่าโรงเรียนสำหรับเด็กที่หลากหลาย จริงนะ ยืดยาวมากค่ะ คือหลังจากที่ บอกโออ่านให้ลูกฟังนะ คือ อ่านตอนแรกรู้สึกโอ้โหมันอะไรเนี่ยมันแบบ คือเราเป็นผู้ใหญ่เนาะ แต่พอมันอ่านหลายรอบหลายรอบ รู้สึกเลยว่าคนเขียนเนี่ย แล้วก็คนวาดภาพอะ เก่งมากๆนะ สามารถที่จะเอาอะไรก็ไม่รู้มามารุมมาตุ้มเป็นโรงเรียน แล้วก็สนุกแล้วเด็กก็ชอบ แล้วมันก็ได้ข้อคิดด้วย ก็ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเนี่ย ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะ ก็ ลองหามาอ่านกันดูนะ ค่ะ ก็สนุกมากๆเลยนะคะ อยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ